พสกนิกรชาวจังหวัดลพบุรี ร่วมจิตอธิษฐานประกอบพิธีพลีกรรม ตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และเคลื่อนขบวนอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ผ่านโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดเพื่อความเป็นสิริมงคล วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ณ วัดกวิศรารามราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานประกอบพิธีพลีกรรม ตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จังหวัดลพบุรี เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยจังหวัดลพบุรีได้กำหนดทำพิธีพลีกรรมตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หน้าพระอุโบสถวัดกวิศรารามราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยพราหมณ์อ่านโองการบวงสรวงเพื่อบูชาเทพยดา เทพารักษ์ผู้ดูแลสถานที่น้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้อ่านคาถาพลีกรรมตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงในขันน้ำสาคร เวลา 14:49 นาทีได้เคลื่อนขบวนอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ริ้วขบวนประกอบไปด้วย ราชรถอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ขบวนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ขบวนธงชาติและธงตราสัญลักษณ์ขบวนข้าราชการ ทหาร นักศึกษา กลุ่มชาติพันธุ์ จิตอาสา และประชาชนทั่วไปจำนวนกว่า 1,000 คนโดยออกจากหน้าวัดกวิศรารามราชวรวิหารไปตามเส้นทางรอบเมืองลพบุรีผ่านโบราณสถานสำคัญของจังหวัดลพบุรีได้แก่พระนารายณ์ราชนิเวศ พระปรางสามยอด ศาลพระการ เพื่อความเป็นสิริมงคลของประชาชน และวนกลับมายังวัดกวิศรารามราชวรวิหาร เพื่ออัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ประจำในพระอุโบสถเพื่อเข้าพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ 7 กรกฎาคม 2567 และพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 จากนั้นในวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจะเชิญคนโทน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดลพบุรีไปยังกระทรวงมหาดไทยต่อไป วัดกวิศรารามราชวรวิหาร ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดราชวรวิหาร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สำหรับพระสงฆ์รามัญ ไว้สำหรับสวดพระปริตรทำน้ำพระพุทธมนต์ถวายพระเจ้าอยู่หัว โดยน้ำที่นำไปใช้ในการสวดพระปริตรเพื่อเสกน้ำพระพุทธมนต์นั้น เป็นน้ำที่มาจากบ่อน้ำโบราณ ลักษณะของบ่อน้ำเป็นรูปแปดเหลี่ยม บริเวณขอบบ่อกรุด้วยอิฐถือปูน ขนาดความกว้าง 2.35 เมตร ความลึกประมาณ 10 เมตร ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่อยู่บริเวณหน้าหอพระไตรปิฎก ภายในบ่อมีน้ำใสบริสุทธิ์ ไม่เคยเหือดแห้ง ทางวัดได้มีการบำรุงรักษาเป็นอย่างดี และเคยมีการนำน้ำในบ่อน้ำแห่งนี้ไปใช้ประกอบพิธีในพระราชพิธีสำคัญ และงานสำคัญของจังหวัดอยู่เนืองๆ